สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับอีสานแฟนคลับ channel คือเก่านะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องกะ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดบ่วงดักหนูนะครับ พี่น้องครับ บ่วงดักหนูพุกนะครับ พี่น้องครับ ใส่ตามท้องไร่ท้องนานะครับ พี่น้อง สำหรับอุปกรณ์ของเฮานะครับ พี่น้องก็มีหนึ่งนะครับ พี่น้อง หลักบ่วงนะครับ นี่ครับ ขนาด 30 40 เซนพุ่นละครับ พี่น้อง แบบยาวนะครับ ลักยาวนะครับ พี่น้อง แล้วก็มีแบบ ลักสั้นนะครับ ผม 30 หรือ 27 เซนติเมตรนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ติดสติกเกอร์สะท้อนแสงเรียบร้อยนะครับ พี่น้องกันหลงกันลืมนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ก็ติดสติกเกอร์เรียบร้อยนะครับ พี่น้องครับ <coughs> สำหรับบ่วงหนูที่เราใส่นะครับ เป็น เบอร์ 12 นะครับ 12 หนู 2 ตัวนะครับ พี่น้องครับ บ่วงสเตนเลสเส้นเดียวนะครับ พี่น้อง แล้วก็กับ ตะปูนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ตะปูแล้วก็ คีมนะครับ พี่น้องใส่หมุนนะครับ ใส่หมุนลวดนะครับ พี่น้อง เอาไปเบิ่ง วิธีทำแล้วก็ขั้นตอนกันเลยเนาะครับ พี่น้องครับ ก่อนอื่นก็ตัดเส้นลวดก่อนนะครับ พี่น้อง ได้ความยาวนะครับ แล้วแต่ผู้มักสั้นมักยาวนะครับ สำหรับตัวผมเอา 27 เซนติเมตรนะครับ พี่น้อง 27 เซนนะครับบ่ถึง 30 นะครับ พี่น้อง ครับ แล้วก็ตะปูนะครับ นี่ครับ หมุนใส่ตะปูนะครับ พี่น้อง อาจจะมีเสียงรบกวนจักหน่อยนะครับ พี่น้องครับ นั่งเฮ็ดอยู่ครัวนะครับ พี่น้อง นี่ นี่ครับ หมุนเลยนะครับ พี่น้อง ประมาณจัก 4-5 รอบนะครับ พี่น้อง นี่ครับ หมุนเสร็จนะครับ ก็เอาตัวนี้สอดเข้าไปนะครับ พี่น้อง กับ หลักมานะครับ พี่น้อง หลักใส่นะครับ มันสิพอดีนะครับ พี่น้องสำหรับ 27 เซนนะครับบ่สั้นเกินไปแล้วก็บ่ยาวเกินไปนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ แล้วก็หมุนนะครับ พี่น้อง ก็ว่าแน่นพอสมควรนะครับ นี่ครับบ่หลุดบ่ไหลนะครับ พี่น้อง นะครับ เวลาใส่นะครับ มันก็ นะครับ จะอยู่ห่างจาก ทางหนูนะครับ หรือด้านหนูนะครับนี่ครับเราเสียบลงนะครับ พี่น้อง มันจะ ด้านกันอยู่ตรงนี้นะครับ ใส่ง่ายๆครับผม นี่คือแล้วเสร็จไปแล้วครับหนึ่งหลังนะครับ ใส่เวลาเห็ดบ่ถึงนาทีนะครับ พี่น้อง แล้วเสร็จไปแล้วหนึ่งหลังนะครับ ส่วนวิธีการเก็บนะครับ พี่น้องสำหรับตัวผมนะครับผู้ลางคนก็ หลายแบบหลายวิธีเนาะครับ แต่สำหรับตัวผมเนี่ยจะเก็บแบบนี้นะครับ สอดเข้าตรงนี้นะครับ พี่น้อง แล้วก็ รูดเข้ามานะครับ พี่น้อง แบบนี้นะครับ มันจะ บ่ยุ่งบ่พันนะครับบ่ไปพันกับ หลังอื่นขั้นอื่นนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ วิธีการเก็บนะครับ หลากหลายครับ นี่ครับขั้นยาวกะ เก็บนะครับ มื้อนี้ ประมาณ 50-60นะครับ พี่น้องที่เราจะเห็นกัน เดี๋ยวนะครับผม นี่ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกด Subscribe นำนะครับผมอิสานแฟนคลับ channel นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ